ครับสวัสดีครับท่านผมวันนี้อยู่ผมบอสนะฮะวันนี้อยู่เก็บทีกับคุณปิงปองนะครับผมสวัสดีฮะ ไป เปิดมาก็ไม่ได้นางฟ้าเลย ปอง ปิงปอง มันทับกันอีกแล้ว โอ้โห แค่ไข่เหรอ ทำไมต้องใช้แค่นี้บวกด้วย7สินะ มันแหลกอะแล้วมันกดยากมากเลยนะคะเวลาแหลกนะฮะ อือหือ คือไม่ต้องมีสมาธิมากตอนเล่นเพราะมันเกิดอาการแหลกอย่างใหญ่หลวงขึ้นอีกแล้ว คือมีปัญหานะครับที่จริงผมโทรไลน์อยู่กับ ปิงปองอะไรฮะแต่ว่าปัญหาคือมันใช้ทับกันไม่ได้ลำโพงมันคนละอันกัน โอ้ย ทุกที่ป่วยนะคะเจ็บคอด้วยอาจจะ <coughs> โอ้โหใจะเย็นนี่มันคูณ2ด้วย ยังไม่มีแลนด์มาร์คสักอัน โอ้ยจะแม่นไปแล้ว จัดเจ็ดโชว์เขาหน่อยดิ หมูไม่ออกอีกกำ เอาเถอะเอาที่ทำสบายใจแล้วกันนะ นั่นแหละมันโอ้โห เปิดแล้วทัวริซึมผม คือวันนี้ไม่ได้มาโชว์โหดนะฮะโชว์กากนะฮะฮะตัดทัวริซึมก่อน โอ้โหมันโอ้โห หกดิพวก โอ้ร้องไห้หนักมาก โอ้ไม่มีอะไรนะฮะอากาศเย็นสบายท่านเองฮะ เจ็ดนะพวกเจ็ดเอาเจ็ดลื่นละลื่นแล้วลื่นแล้วปล่อยฮะจังหวะนี้รออะไร นะเนี่ยไปอย่างเงี้ยนะฮะคือพอเวลาผมเล่นอย่างเงี้ยมันจะแหลกอะ เดี๋ยวว่างๆไปตั้งปรับค่าใหม่แล้วกัน ไหนอำเภอ อ้าวเจ็ดโอ้การนางฟ้า กระเป๋าฮะเอาสามนะฮะผม โอ้โหไปตั้งเก้า ไม่เข้าใจชีวิตจริงๆเลย ทั้งชีวิตมีอะไรทั้ง ไม่ร้องดีกว่า ปล่อยมั่วๆไปไม่ได้เลย ตัดห้าก่อนตัดห้าก่อน นั่นแหละ แล้วก็ซ้าย นาทีจะเล่นได้อย่างเงี้ยนะฮะ โอเคผมต้องหมุนหลายๆรอบก่อนนะเพราะว่ามันก็ให้มันลื่นขึ้นนะเพราะว่าถ้างั้นมันจะช้าไหมมันแหลกอย่างเงี้ย คือผมเล่นไม่ได้อ่ะโอ้โหอะไรงี้ไงอย่างงี้ไง ตกแบบรัวๆ 13M ตกแบบรัวๆอะไรมาเนี่ยผมก็ไม่ได้ใส่แบ็คกงแบ็คการ์ดอะไรมาด้วยนะคือผมจัดเต็มมากเลยประเทศเนี่ยใส่หมีมาเต็มที่เลย เดี๋ยวผมว่างๆเดี๋ยวผมก็ไปนี่ดีกว่านั่งปรับค่าใหม่ให้มันลื่นๆหน่อย ออกตอนนี้อีกออกทำไม กดสร้าง คือคลิปนี้ผมก็ต้องขอยอมแพ้จริงๆนะคือว่ามันแบบสูงสุดเลยจริงๆนะฮะ กดอย่างเบาไปเป็นกิโลเลย แล้วก็ต้องขออภัยอย่างยิ่งนะคลิปนี้อาจจะมีความแหลกนิดหน่อยนะ แล้วก็แพ้ triple นะฮะ ผมแพ้ไปกี่รอบปะเนี่ย อุตส่าห์เต้นมันเยอะ เยี่ยม แค่ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะฮะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะฮะโอเคฮะบ๊ายบาย